สวัสดีค่ะ เปิดโลกการลงทุนวันนี้แอดมินจะมาสอนอ่านกราฟหุ้น DOHOME อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ และสำหรับที่บอกนะคะว่าถ้ามีผู้ติดตามครบ หนึ่งร้อย คนแรกนะคะ แอดก็จะเริ่มทำคลิปวิดีโอสอน Smart Money Concept นะคะ ฟรีๆเลยใน YouTube นี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ DOHOME นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ Time Frame Month น่ะ ราคายังไม่ไปไหนถูกไหม เนี่ยมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ งั้นตอนนี้เราไม่สามารถมองใน Time Frame ใหญ่อย่าง Time Frame Month ได้ตอนนี้นะคะ งั้นอาจจะต้อง drop ไปใน Time Frame Frame Week เนาะ อ่ะ Week ซะหน่อยนะคะ ทีนี้พอมา Week นะ เราก็จะเห็นมากขึ้นว่า เนี่ยราคามันอยู่ในโซน Discount แล้วหรือยัง นี่ เอาแค่ segment นี้ก่อนนะคะ Discount Discount ของเขาคือตรงโซนนี้ ถูกไหมอ่า โซนนี้ แล้วก็ถ้า Discount ของก่อนหน้าขึ้นก่อนหน้าตรงนี้ อ่า นี่คือ Discount นะคะ มันกว้างมาก กว้างเกินไปนะคะ ไม่งั้นก็ย้อนกลับไปดูว่า Demand อยู่ตรงไหนนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นแท่ง Demand ปึ๊บ อันนี้แท่งแรกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น Demand สำหรับกล่องนี้นะคะ อ่า ขอลบตรงนี้ทิ้งเลยนะคะ ลบตรงนี้ทิ้งเลย อันนี้จะขอ time frame month นะขอดู เอ่อ Smart Money แล้วกันนะคะ อันนี้คือ gap นะ อ่า แล้วก็อันนี้คือ คือ gap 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 นี้หมายถึงว่าไอ้กล่องของ imbalance นะคะ อ่า ตอนนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใกล้โซนของส่วนของ demand กล่องแรกนะคะ แล้วก็มาแตะส่วนของ เอฟ วี จี เนี่ยได้ ได้ครึ่งกล่องละ อ่า ทีนี้เราจะ drop ลงไปนะคะ ใน time frame week เพื่อไปสร้างเงื่อนไขดีกว่า สร้างเงื่อนไขดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันมีกี่ segment หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สี่ อ่ะ สี่ segment ประเด็นคือเราต้องสร้างเงื่อนไขว่าเขาจะมีอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ อาจจะขึ้นแบบนี้แล้วก็ลงต่อไหม อ่า ขึ้นแบบนี้แล้วก็ลงต่อนะคะ ก็เป็นไปได้ งั้นตอนนี้จริงๆสร้างเงื่อนไขได้อยู่สองรูปแบบนะคะ หนึ่งคือชุดนี้เป็น A B C แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเลยนะ กับอีกอันหนึ่งคือ หนึ่งนะคะ สอง อ่ะ สาม ตรงนี้สี่ อ่ะ แล้วก็พักตัวลงมาก่อนห้า แล้วถึงจะปรับตัวขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้ เอาใหม่นะ มีเงื่อนไข A B C กับอีกอันหนึ่งคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ป่ะ งั้นตอนนี้เป็นได้หมดนะคะ เป็นได้หมด อ่าหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีแนวต้านอยู่ตรงนี้เนาะที่ทำไมถึงมองว่าเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าราคานะคะของคลื่นย่อยชุดเนี้ยมันพักแบบนี้ แสดงว่าชุดเนี้ยทั้งชุดอ่ะเขาเป็นเป็นซิกแซกทั้งชุดจะเป็นซิกแซกอยู่นะคะ ยังเป็นซิกแซกอยู่งั้นถ้าคลื่นที่หนึ่งกับคลื่นที่สี่เนี่ย overlap กัน หัวของเขา overlap กันนะคะ งั้นหมายความว่าชุดนี้มันจะเป็น leading diagonal triangle อ่า leading diagonal triangle สี่ขึ้นสี่ที่ขึ้นมามีโอกาสจะมา overlap หัวหนึ่งแต่ตราบใดที่ยังไม่ทะลุฐานสองตรงนี้ ถือว่าราคามีโอกาสลงต่อได้นะคะ อ่าดูใน time frame day นะคะ จะเห็นว่าเนี่ย correction ชุดเนี้ยมันเป็น A นะ แล้วก็เป็น B อย่างนี้ไหมเป็น B เพื่อขึ้น C ก่อน เพื่อจบขึ้นที่สี่ มันก็จะเป็น A เป็น B เป็น C เพื่อจะอะไรเพื่อจบขึ้นที่สี่ ถูกไหมคะ อันนี้คือขึ้นที่สาม แล้วก็เป็นสี่ แล้วก็ลุ้นห้าอ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเขาทะลุขึ้นไปเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นการจบเงื่อนไข leading diagonal triangle ก็ได้ งั้นแสดงว่าชุดนี้ทั้งชุดจะกลายเป็นเงื่อนไขแรกที่แอดบอกว่ามันอาจจะเป็น A B C แล้วมันก็กลับตัวเลย ถูกไหม แต่ตอนนี้คือจะเห็นว่าโครงสร้างตรงนี้ A A เล็กชุดนี้ A เล็กๆ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนะ อ่า A แล้วมันมี B อยู่ตรงนี้ แล้วมันมี C อยู่ตรงนี้เนี่ย สังเกตว่ามันเป็นลักษณะ strong B C failure ไหม เออ ถ้ามันไม่หลุดต่ำกว่าคลื่น A ชุดเนี้ย มีโอกาสที่ราคาอาจจะขึ้นไปได้ก่อน งั้นตัวเนี้ยแอดสรุปง่ายๆเลยนะ คือตามสองเงื่อนไขนะคะ ตาม A B C ถ้าจบ A B C ปุ๊บ ถ้าราคาสามารถยืนเหนือ trend line หลักได้นะ ก็มีโอกาสที่จะเรียกว่ากลับตัว แต่ถ้าสมมุติว่าราคานะคะ ไปทดสอบ trend line แล้วร่วงลงต่อ อันนี้คือจะเป็นคลื่นที่ห้า งั้นคุณจะต้องบริหารพอร์ตตรงนี้เองให้ได้นึกออกใช่ไหมตามเทคนิคพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นมุมมองอ่ะ มันมีโอกาสที่จะเป็นคลื่นสี่ได้ เพราะด้วยตอนเนี้ย ตอนนี้ราคายังถือว่าอยู่ในโหมดของซิกแซกอยู่ แล้วตอนนี้ราคาเองอ่ะก็กำลังปรับ correction อยู่ในนี้อยู่ ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปเนี่ย แล้วสักพักนึงมันร่วงลงต่อเนี่ย ก็อย่าตกใจ แค่นั้นเองอย่าตกใจ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของเขานะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะว่าแอดมินไม่ได้มีเจตนาที่จะแนะนำการซื้อการขายนะคะ หากว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ